สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมะนาวดั้มซิ่งนะครับผม พบกันอีกแล้วนะครับ สำหรับทีมงานโชคบุญน้อมนะครับ งานงอกครับเรียกว่างานงอก สมที่แปลงหนึ่งเรียบร้อยแล้ว เจ้าของที่ขอเพิ่มอีกแปลงหนึ่งครับ ก็จะใช้เวลาหลายวันอยู่นะครับ ก็จากตอนแรก ปรับเป็น ให้ขุดเป็นที่นานะครับ ตอนนี้ให้เอาสระนะครับ ตอนนี้กำลังขุดไล่ขอบสระนะครับ ดินเหนียวล้วนๆครับ ก็เป็นสวนยางนะครับ มาเริ่มกันที่คิวแรกนะครับสำหรับเซียเบิ้ม สายจวดของเรานะครับ วันนี้จะไม่เห็นหน้าพระเอกนะครับ เราจะเปลี่ยนโทนมุมมองของ ภาพ CCTV นะครับ รอสัญญาณนะครับ ของเซียเบิ้มนะครับ ไปจวดนะครับ จวดอย่างเดียวชีวิตนี้ ไปครับควันกึบออกมาครับผม มาถึงคิวของน้องมะนาวกันครับ ต่อจากเซียเบิ้มนะครับ สีเจอกับแดดนี่สะท้อนตานะครับ เลื่อมมากๆนะครับ อ้าวใครแย่งซีนโอ้ยตาย เจอสิงห์ไฮเทคครับบักกระปอมขี้แดงครับขับรถคันนี้นะครับ ถ้าพูดถึงการทำงานนะครับ ช่วงนี้ก็ จะปีใหม่แล้วนะครับ งานยังค้างอยู่ต้องเร่ง ส่งงานส่งมอบกันไปนะครับ งานนี้ลุยถึง7คันเลยนะครับ ปกติจะ ไม่ค่อยได้ครบ องค์ประกอบเท่าไหร่นะครับสำหรับทีมงานรถดั้มซิ่งนะครับ เจองานถมที่ของ ฝาเข้าไปนะครับ ล่อเข้าไป แปลงแรกเสร็จไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่แปลงที่2กับวันที่5นะครับ วันที่5ของการทำงาน รอสัญญาณครับสำหรับน้องมะนาว เดี๋ยวจะเป็น เจ้าสิงห์ไฮเทคนะครับ เดี๋ยวบักกะปอมถอยรถเข้าไปเอาครับคิวต่อไป ส่งสัญญาณครับ ถอยเข้าไปแล้วครับสำหรับสิงห์ไฮเทค อันนี้เป็น พี่บิ๊กเบิ้มนะครับตัวใหญ่ อายุอานามก็ไม่ต้องพูดถึงครับ เรียบร้อยครับตักแรก เราจะมาเจออีกมุมมอง อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นานแล้วครับสำหรับเจ้าสิงห์ไฮเทคที่ไม่ได้มา วิ่งนะครับ รอส่งสัญญาณครับ คิวต่อไปก็จะเป็นไอ้เจ้ายักษ์เขียวนะครับ จอตูดรอแล้วครับ เป็นไงตักนี้พอไหม สำหรับเจ้าบิ๊กเบิ้ม ส่งสัญญาณแล้วครับ ควันขาวออกมาเลยทีเดียวนะครับตัวแรงของเรา ถอยครับถอยไอ้เจ้ายักษ์เขียวนะครับ เวอร์ชันนี้มาพร้อมหน้าเลดนะครับเลดทั้งหน้าเลย เงาตาแตกครับรุ่นนี้ วันนี้พี่โม่จะ ช่วงนี้นะครับพี่โม่จะทำงานหนักสักหน่อยนะครับ ระยะทางไม่ไกลครับ ตักแรกครับ ดินนี่ก็จะเป็น ไล่ระดับนะครับเหมือนคล้ายๆความชันจะคล้ายๆภูเขานะครับ ยิ่งขุดไล่ระดับจาก จุดข้างล่างขึ้นมาก็จะ ยิ่งลึกนะครับขอบสระ สุดบูมครับงานนี้ ขุดให้พอนะครับ จบตรงไหนก็แต่งขอบสระตรงนั้นครับ งานนี้ใช้ดินเยอะครับ งานอย่างนี้พี่โม่ชอบเลยครับ งานดินล้วนๆครับ ประหยัดเป็นเลิศนะครับ ใช้โหมด Eco สำหรับงานนี้ครับ จะช่วยในการประหยัดเชื้อเพลิง ได้ สูงสุดเลยทีเดียวครับ งานไม่หนักมากก็ เอาอยู่ครับสำหรับโหมด Eco นะครับ มาจอแล้วครับจอล็อก รอสัญญาณจาก พี่โม่นะครับ โอเคส่งสัญญาณครับสำหรับเจ้ายักษ์เขียวนะครับ เตรียมพร้อมแล้วครับสำหรับเจ้าล็อก เดี๋ยวเทียบท่าถอยตูดเข้าไปเลยครับ โอเคเจ้ายักษ์เขียว พ้นแล้วครับ เจ้าล็อก ยาวไปครับยาวไป เจ้าล็อกนะครับสังกัด โชคบุญน้อมนะครับ วันนี้เท่าแก่ ขับเองครับจวดอย่างเดียวครับ สำหรับแก๊ง สามช่านะครับ ก็จะมีเจ้าล็อก เจ้าหัวโต F18 นะครับ แล้วก็ไอ้เจ้าสิงห์ไฮเทคนะครับ ไอ้ตัว บิ๊กเบิ้มนะครับยาง9 3คันนี้ก็จะ บี้กันตลอดครับ รุ่นเก่านะครับปะทะรุ่นเก่า หากวิ่งระยะไกลก็จะมีความมันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าถ้าหากมีเดี๋ยวกับช็อตเด็ดมาให้เจอครับ วันนี้ก็ ช่วงเช้าจะขาดเจ้าหัวโตนะครับ เจ้าหัวโตก็จะมาภาคบ่ายครับ ไปเอ็กซเรย์เรื่องเบรกนะครับ มีโครงการอยู่นะครับสำหรับเจ้าล็อก เดี๋ยวหาจังหวะประจวบเหมาะ ก็จะเพิ่มนาซ่านะครับ เริ่มทำไปทีละน้อยครับ ตอนนี้ใส่กันชนเลดเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ ส่งสัญญาณสำหรับเจ้าล็อก มาแล้วครับคิวต่อไป ไอ้ส้มเขียวหวานไม่รู้จะเรียกส้มอะไรดีนะครับ เป็นส้มเขียวหวานแล้วกัน 4HK นะครับ 4HK 1 210 นะครับ 4 สูบเทอร์โบคอมมันเร็วนะครับ ประหยัดน้ำมัน อ้าว ใครมาเทียบท่าอีกแล้ว โอเคครับ มุมนี้พี่โม่ปะทะเจ้าส้มเขียวหวานนะครับ จัดเต็มอุ้ม ดินก็จะเป็นดินเหนียวนะครับ โอเคครับ รอสัญญาณออกตัว เรียบร้อยครับสำหรับเจ้าส้มเขียวหวานนะครับ ก็เดินทางไปถึงคิว โอ้หม้อลมใครตัดของเสียเบิ้มนะครับ ตัวนี้หม้อลม เปลี่ยนใช้ของ เจ้าโรโบคอปเลยนะครับ สวัสดีครับ ก็มาถึงหน้างานแล้วนะครับ แปลงข้างบนถมเสร็จไปแล้วนะครับ ฝั่งรถไถ ดูนะครับ ก็จะเป็นแปลง ข้างล่างนี้ครับ เริ่มถมแล้วครับ เจ้าของสั่งเพิ่มนะครับ ไปจนถึงฝั่งนู้นครับ พื้นที่ก็ ใกล้เคียงกันสูสีครับ ใครมา สิงห์ไฮเทคมาครับ ไปชมท่วงท่าทำนองการ เทดินของแต่ละคันกันครับ เจ้าหลอดก็เริ่ม ปรับ พื้นหน้าแล้วนะครับ ปรับระดับไล่ เกียร์ หลังจากที่ความสูงใกล้เคียงกันละ จัดเต็มครับ สำหรับเจ้าหลอด หมดไปแล้ว600เที่ยวนะครับ ถอยยาวครับสำหรับเจ้าหลอด ก็จะไล่ตั้งแต่ฝั่งนู้น มาจนถึงฝั่งนี้นะครับ รถไถนี่ต้องสายตาดีๆนะครับ แล้วก็บวกกับ ควบคุมใบมีดให้ได้นะครับ ฝีมือสุดยอดครับ ไม่มีสะดุด โอเคครับ เราก็จะส่งท้ายที่จรอดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับ ช่องมะนาวดั้มซิ่ง พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ